สวัสดีครับพี่น้องป้องปานสุภูทุกคนครับผมวันนี้นะครับ เข้าสู่รายการสองพี่น้องผ้า
แซ่บ
เมื่อนี้ครับผมฮอสสิบห้ากันมาครับทำ asmr เฮามารีวิวนะครับ กินตำป่า <laughs> เกือบลงแล้ว
กำลังจะตำซั่ว
เอาละครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเขาจะเริ่มกินกันเลยนะครับผม let's go
ค่ะ
เราจะเริ่มกันนะครับจะมี เอส เอ็ม อาร์ นะครับ โอ้ยอย่างเงี้ย
คนก่อนคนก่อน
เครื่องนะครับ เนี่ยบอกหอยปังกับมี่พี่น้อง
บักนาวบักนาว
หอยปังหอยเชอรี่นะจ๊ะ ไก่ยอก็มี ผักกาดดอง เห็นละสุ่มแคลแล้วครับผม เพิ่มการใช้เวลาเอาได้ครับพี่น้อง อืม นัว
คลิปนี้อาจจะบ่เว้าหลายเด้อค่ะ คลิปนี้เน้นกิน อืม
มาเด้อพี่น้อง กินตำบักหุ่งยามมื้อแลง
นัวค่ะ นะ
เฮ็ดเองกินเอง สะอาดปลอดภัย
อืม
น้ำใหม่กับผักกาดดองครับ
ลืมบอกกัน อันนี้ ตำเองเลยค่ะตำเองโดยนี่เลยนะแรมเพิ่นเป็นคนตำแซ่บคัก ย่านเขาบ่หัวเบิ่งบักนาวเนี่ยค่ะเขาบอกเอาสุ่มๆเฮ็ดประชดคือเฮ็ดใส่บ่นี่เบิ่งเนี่ย นี่ แซ่บคัก
เดี๋ยวเราสิมอบพิธีนานาที่พิธีกรให้ครับเจแคนดี้นะครับ
เอา อยู่ดีก็โยนไม่กู
จะกินเนาะ
เอาไปหยัง asmr มันเฮ็ดเสียงก่อนมันเน้นเสียงอย่างเดียวว่าว่าต้องหลาย
พริกครับ ใส่ไก่ย่อ อืม นัวปลาแดก กินบักหุ่ง
ไปเบิ่งของเจเลย ย่านบ่ฮู้ว่าเจ้าของมักปลาแดกเอาข้าวปุ้นแล้วยังมาราดยังมาราดอ่าปลาแดกใส่อีกเพื่อเติมความนัว หมอบอกอย่ากินเค็มบ่ได้กินเค็มเด้อจ้ากินปลาร้าว่าซั่นบอกหมอว่า อืม โอ้ยเสียง พอ อืม นี่ก็สิเป็น
เนื้อสินเหนียวเหนียวนุ่มๆพี่น้อง อืม กินอีหยังกับบ่มีแห้งท้องซ้ำนี่แล้วพี่น้องเอ้ย คนอีสานบ้านเฮาเนาะ กินอีหยังกับบ่มีแห้งท้องทำกินตำบักหุ่ง ย่อๆย่อๆครับ <laughs> บักเขือเทศเขาว่ากินเอาแก้มแดง
เฮ้ยนี่บ่ต้องมะเขือเทศก็ได้มันเผ็ดบักพริก ฮู้ว่าสิได้กินตำบักหุ่งแต่งหน้าบ่ปัดปัดแก้มเลยว่าซั่นดอก
แดงเองธรรมชาติ
อืม
บอกเลยชวนเขาอื่นเนี่ยเห็ดปานนั้นบอกเฮ้ย ไม่เห็นสันคีบมันกินให้สู้พี่น้องเบิ้งนี่
มันจังแซ่บเก็บไว้เบิ่ง แซ่บส่วนตัว อร่อยส่วนตัว
มาเด้อสิเบิดเลยมันจะว่าบ่เอิ้นนั่น
โอ้ยยำน้ำกับบ่ทันเครื่อง
ฟ้า ฟ้าลั่น ลมออกห่วยห่วยเนาะ ยำลูกโดดพี่น้องเอ้ย
น้องยังว่า โอ้ยมันเนี่ยเส้นข้าวปุ้นไหม
ยัง
เหนียวนุ่มคัก
มันเหนียวแล้วมันหยาบ
แซ่บบ่
อืม
ทั้งกินทั้งไห้ทั้งสูบทั้งหืด
เหมือนนะครับพี่น้องบักหอยเชอรี่ บักหอยปังบ้านเฮานะครับ อ๋อ อืม
ใช่ปะ
กรอบ
อืม
นัวครับ แซ่บ ลองเบิ่ง
เอ้ยหอยด้วยจ้ะหน่อยหอยเอาบักพริกน้ำเนี่ยมันยังสิโดดตึ้ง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 
หอยอะ
เออแม่นเนาะ เห็นไหมค่ะ อืมแล้วเด็ดจริงนะ
เขือเทศครับพี่น้อง กินแล้วจะแก้มแดง
โอ้ยมักบักพริกคัก แค่พักเนี่ยเด้อบักพริกเนี่ย เนื้อเหนียวเนื้อบางเนื้อเด้อ อืม
มาเก่งเลยเจ๊
แซ่บตัว
อืม
มักตัวเผ็ดๆเนี่ยมันเคลียร์มาหน่อยบักพริกเนี่ยเคลียร์มาทางพี่เคลียร์มาทางพี่
โอ้แซ่บครับ กินหลายๆทีเดียวแก้มอมชมพู่มีเลือดสาด
มันเลือดสาดเลย เลือดสาดเลยค่ะเลย
โอ้ นั่งในเตากับว่าปาน
แซ่บคัก
เผ็ดหลาย นัวหลายเอาละครับพี่น้องในสุดนะครับ โอ้บนนึงบอสิกินเบิดได้หลายปานนี้ <laughs> แล้วนะครับผมกำหมดแล้วนะครับผมปิดท้ายเอา
โอ้ยแซ่บคัก
อ้าย เผ็ดหลายเอาละครับพี่น้องในสุดครับเขากระดำเนินการมาถึงขั้นสุดท้ายแล้วป้าดบนนึงบอสิเบิดปานนี้ได้อพี่น้อง
ขันยอกใส่ยอกพูดเลย
มันกินไปได้เป็นยังไงสิ โอ้เผ็ดที่ดีนะเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้องเอ๋ยเอาละครับเขาจะปิดคลิปแล้วผมเปิดสุดท้ายเอาคอแก้เผ็ดจากปากกันนะ เผ็ดเจ
อ่านี่ค่ะของแก้เผ็ดนะคะตรึงตรึง
สนับสนุนโดยช็อกโกแลตก้อนคำ <laughs> ได้บุรสิน อาเจ๊เขากินพร้อมกัน
เดี๋ยวแป๊บนึงแกก่อน
มาแกะสะอาดมันนี่โมโมเลย
โอ้ต้องพิถีพิถันในการแกะโอ้ย
ไม่พิถีพิถัน
มึงก็ได้
อ่ะพี่น้องจ๋า
แตง แตง แตง
ติ้ง
อืม
อืมแก้เพชรไปบีเลยเอาละครับ ในที่สุดก็มาถึงตอนสุดท้ายแล้วเอาไปแม่เป็นมาพบกันไม่คลิปหน้านะครับผมอย่าลืมนะครับผมกดไลค์กด subscribe อย่าเขาให้คลิปอย่างใหญ่กินอีหยังอย่าลืมนะครับคอมเมนต์มาที่ข้างล่างนะครับผมพอกันคลิปหน้านะครับพี่น้องเมื่อนี้ก็พูดเข้ามาสวัสดีครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เอ่อ หนึ่งสองสาม ว้า เฮ็ดหลาย นัวหลายเอาละครับพี่น้องได้สุดนะครับ โอ้บนนึงบอสกินเบิดได้หลายปะนี้ <laughs> เดี๋ยวนะครับผมกำหมดเลยนะครับผมปิดท้ายเอา
โอ้ยแซ่บ
<laughs> อย่างแบบแบบ